สวัสดีครับนานาผู้มีใจรักในการตกปลาและธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Okada Channel อีกแล้วนะครับ นี้เราก็มาอยู่ที่ ริมแม่น้ำเหมือนเดิมครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ ช่วงนี้ก็ น้ำจะขึ้นนะครับ เป็นน้ำแดงนะครับ ไม่รู้จะ ตกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองมาหาวิธีตกกันดูนะครับ นานา บางคนเขาบอกว่าน้ำแดงนะครับ จะตกปลายากนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ได้ไม่ได้นะครับ ไปครับ คาดหมายนะครับ จากที่เราเคยนั่งอยู่นะครับก็ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ก็น้ำท่วมไปแล้วครับ
Are you ready?
ไม่เหลือที่นั่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอลองดู ก็ครับเมื่อกี้นะก็ลองหาวิธีตกดูนะครับ ไม่รู้จะ ยังไงนะครับ ก็ ตกเลาะๆริมๆนะครับ ก็หย่อนๆไปนะครับ ก็ ว่าจะไม่มีตัวครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองดูลองลุ้นกันต่อนะครับ ก็ครับนะก็ลองตกเลาะๆดูนะครับ ทุ่นจมหายมั่งเห็นมั่งนะครับ เดี๋ยวก็ นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยว ก็ มีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะมีแค่ตัวเดียวไหมครับ โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ หลอดแหวแล้วครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น กล้วยดองนะครับ สมลำผสมไฮเกตนะครับ หัวอาหารปลากินพืชนะครับ แล้วก็ขอล่างก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดส่วนผสมเดี๋ยวก็ จะลง ไปให้นานาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปตามรับชมกันต่อครับ ก็รูปแบบการตกก็จะเป็นแบบตกเปอะนะ ก็ใส่ตะกั่ว ลงไปด้วยนะครับ ครับแล้วก็ อาการทุ่นก็ประมาณนี้นะครับ น้ำแรงมาก็ จมหน่อยนะครับ โดนดึงนะครับ ก็ตกเป็นสปิวเปิดนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่ไหวก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะ ถ้าทุนยืนไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็ยังพอดูอาการได้อยู่นะครับ อยากกวนนะจ้า ตรงนี้ทำไมไม่อยู่ทางโน้น ทำไมไม่อยู่กวนทางนี้ อย่าดื้อนะ นึกว่าไม่ติดนะครับ โอ้ ปลาทูเลยนะครับ ไม่รู้กินตอนไหนครับเพิ่ง เห็นขยับทุ่นขยับเมื่อกี้ครับตึกๆนะครับ เป็นปลาทูไปเลยนะครับ ตอนนี้ ค่อยๆกดนะครับ เยี่ยมครับ ครับก็ ครับติดอีกแล้วนะครับ มีการตุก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  วัดนะครับวัดแล้วก็ติดอีกแล้วครับ จะหลุดไหมครับเนี่ย ไม่ยอมออกเลยนะครับ ไม้พันกิ่งไม้ขนาดใหญ่มาก น่าจะแน่นเลยครับนั่นนะ สงสัยต้องกระชากแล้วครับ ลุ้นนะครับ ปลาจะอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้โห นี่ไม่น่าจะอยู่แล้วครับ น่าจะติด ขาดครับ หมดเลยครับ ชุดหน้านะครับ ไปแล้ว น่าจะไปขัดตรงตะกั่วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เรียบร้อยเลยครับ ครับ ก็มาลุ้นกันใหม่ครับนะ ขี้ขาดไปครับ ใส่ตะกั่วใหม่นะครับ ขาดไปทั้งชุดหน้าเลยนะครับนี่ ก็ ต้องทวงตะกั่วด้วยนะครับ ไม่ทวงก็ไม่ได้นะครับ มันมีอาการนะครับ ลองดูครับนะ อุ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ที่เดิมมะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว เอาแล้วครับ โดนที่เดิมอีกแล้วมั้งครับนานะ โอ้โหครับ อาจจะโดนที่เดิมอีกครับ เจ็บไม่จำนะครับ ได้ขึ้นสายใหม่อีกหรือเปล่าครับ งัดไม่ออกเลยนะครับ โอ้ยตึง โอ้โห ใส่จะต้องเสียอีกแล้วมั้งครับนะ ยังดีที่ออกนะครับ
จะไปนี่ไอ้น้ำเขียว นั้นไปได้เขาพาไปหย่อนตอนนี้กันไอ้ ปรากฏกับปลาเนื้ออ่อน
อ๋อปลาอ่อน
แต่เหยื่ออันนี้มันไม่กินนะ มันกินอันนี้กินกบ กินเขียดน้อย
พื้นที่ก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะ ครับก็นานะครับก็เดี๋ยวมาส่งงานกันครับวันนี้ สปิวน้ำไหลนะครับ ไหลจนแทบไม่เห็นทุ่นนะครับ ก็ วันนี้ครับ ผลงาน3แต้มนะครับ กับเวลา 2-3 ชั่วโมงครับก็ เนี้ยครับหมายธรรมชาตินะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ